สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกรียนหนังรีวิวครับผม วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวเรื่อง Spider-Man No Way Home ก็ต้องบอกได้เลยว่า เป็นภาคที่ 3 ของจักรวาล Spider-Man ที่คุ้มค่าสมกับการรอคอยสุดๆ มันมีครบรสเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นแอคชั่น comedy ดราม่าผจญภัย แฟนตาซี ไซไฟ โอ้โห เก็บทุกเม็ดเลยล่ะครับ งานนี้ต้องขอชมตัวผู้กำกับจอห์นวัตนะครับผมโหที่แบบว่า ต้องรับมือกับเรื่องราวที่สเกลใหญ่ขึ้น และต้องรับมือกับตัวละครที่มันดูเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ แต่ว่าตัวจอห์นวัตเขาก็กำกับออกมาได้น่าสนใจเลยละครับ และที่สำคัญตัวบทของเรื่องนี้เนี่ย โหบอกเลยว่าโคตรดีเลยละครับ ทั้งตัวบทเลยเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเข้มข้นขึ้นมากๆ มันเริ่มใส่มาเลยทีเดียวตั้งแต่ช่วงวินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยละครับโหบอกเลยว่าตัวผู้กำกับจอห์นวัต สุดยอดเลย นอกจากบทจะดีแล้วเนี่ยฉากแอคชั่นอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอลังการมากๆเลยนะครับผมใส่กันมาเต็ม max เลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งเลยคือ Special Effect หรือตัว CG คอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ย ยิ่งอลังการงานสร้างมากขึ้นมากๆโอ้โหจัดเต็มจริงๆ และผมขอบอกเลยว่าไม่มีช่วงไหนเลยที่รู้สึกว่า CG นี่ลอยนะ CG นี่ลอยนะ ไม่มีครับไม่มีแน่นอนเขาใส่เต็มเก็บละเอียดทุกเม็ดได้ดีมากๆเลยนะครับ บทดีแล้วฉากแอคชั่นก็ดีแล้ว ความครบรสอะไรต่างๆความตลกความดราม่าก็ใส่มาถูกจังหวะแล้วเนี่ยเรื่องราวอะไรต่างๆมันก็ยิ่งอัปเกรดมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับโดยเฉพาะวิวัฒนาการของตัวละคร ถ้าใครได้ติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกนะครับ Spider-Man Homecoming เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าตัวละคร Spider-Man ในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะมีความเด็กมากที่สุดเลยเฮ้อสุดๆเลยว่าเฮ้ยต้องออกไปกอบกู้โลกเราจะต้องออกไปปราบเหล่าร้าย โดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนะครับผมภาค 2 มันก็ เริ่มเติบโตขึ้นแล้วแต่ก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่จนมาถึงภาค 3 เนี่ยวิวัฒนาการของตัวละคร Spider-Man ในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็ยิ่งอัปเกรดดูเติบโตขึ้นและมันสามารถไปได้ต่อในอนาคตแน่นอนนะครับผมก็ตามที่เราได้เห็นข่าวว่าตัวทอมฮอลแลนด์เนี่ยจะได้ไปต่อในอีก 3 เรื่องนะครับผมก็ต้องรอดูกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรในหลังจากนี้ในอนาคตปลายภาคหน้านะครับ ไหนๆก็พูดถึงตัว Spider-Man แล้วมาพูดถึงเรื่องตัวทีมนักแสดงกันบ้างเลยนะครับทอมฮอลแลนด์ครับผมการแสดงของเขาก็ดีขึ้นชัดเจนอยู่แล้วในภาคนี้นะครับผมไม่ต้องบรรยายอะไรมากแต่สิ่งที่ขอชมเลยคือตัวละครที่ทอมฮอลแลนด์แสดงเนี่ยมันยิ่งอัปเกรดความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นดูคิดหน้าคิดหลังอะไรมากขึ้นมีการวางแผนมีการอะไรเขาเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมเลยล่ะครับผม การแสดงนี่บอกได้เลยว่าตัวทอมฮอลแลนด์เนี่ย ทำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดีขึ้นกว่า 2 ภาคที่แล้วอย่างมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวละครเพื่อนอย่างเน็ตก็แสดงดี ตัวเซนดายาที่เป็นแฟนของทอมฮอลแลนด์ <laughs> ก็แสดงดีเหมือนเดิมนะครับ และยิ่งมันทำให้ตัวเส้นเรื่องความรักระหว่าง MJ กับปีเตอร์เนี่ยมันลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ มาริสาโทเมในบทของป๊อปเมย์นี่ยิ่งต่อย้ำการแสดงมากขึ้นกว่าเดิม และมันนำพาชักจูงทำให้เรื่องราวเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นเลยละครับเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชในบทของดร.สเตรนจ์ก็ทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับ และตัว Spider-Man No Way Home เนี่ยมันก็ส่งต่อไปถึงเรื่องราวต่อไปของเขาใน Doctor Strange ภาค 2 ครับผมแหมยิ่งอยากดูภาคที่ 2 ของ Doctor Strange แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาในหลังจากนี้นะครับผม และไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตัวละครของฝั่งตัวร้ายครับผม คงพูดได้ไม่หมดครับเพราะแต่ละคนเนี่ยดีๆกันทั้งนั้นเลยแต่ขอจะหยิบยกยอดที่เด่นๆมาเลยนะว่าจะเป็นวิลเลียมเดโฟ อัลเฟรด โมลิน่า เจมี่ฟ็อกซ์กลุ่มนักแสดงที่ได้เป็นตัวร้ายจากจักรวาลนั้นๆมาอยู่ในจักรวาลนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ายังไม่หลุด character จัดเต็มเลยทีเดียวบอกได้เลยว่าฝั่งตัวร้ายเนี่ยการแสดงดีไม่แพ้ฝั่งตัวเอกเลยนะครับ และที่สำคัญครับมีเซอร์ไพรส์ครับผม แต่ ไม่บอกดีกว่าว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร แต่ผมบอกได้เลยว่าใครที่ดูเรื่องนี้ต้องแบบ งีงุยอย่างแน่นอนนะครับผมยังร้องโอ้โหว้าวเลยนะครับผม บอกได้เลยว่าสมการรอคอยจริงๆนะครับผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ Spider-Man No Way Home เป็นอีกภาคหนึ่งที่สมการรอคอยมากๆ มันครบรสทุกอย่างและมันก็ใช้ได้ผลเลยทีเดียวครับ ทั้งแอคชั่น ตลก ดราม่า ไซไฟ แฟนตาซี โอ้โห ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวละครเยอะแต่ก็เล่าไกลๆออกมาได้ดีนะครับผม และมันก็ช่วยส่งเสริมเรื่องราวต่อๆไปในจักรวาลมาเวลเรื่องอื่นหลังจากนี้กันด้วยนะครับผม ผมขอให้คะแนนไปที่ 10 เต็ม 10 ครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อันนี้ก็ต้องรอติดตามให้ดีนะครับผม ก็ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เกรียนหนังรีวิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
What's happening?
They're starting to come through, and I can't stop them.
Exclusively in cinemas.